ซังมินก็น่าจะเลือกซังมินเลือกเพชรใช่ไหมออดิชั่นอ่ะ
ใช่ครับ
อ่า
จำได้ครับ
อ่ามาดามก็เลือก <laughs> เพราะว่าวันนั้นน่ะบนเวทีอ่ะเพชรแบบว่าออร่าจับมาก คือไม่เลือกไม่ได้เลยอ่ะ
ข้าวขาหมูเอ่อข้าวมันไก่ เอ่อล้านนา ผัดซีอิ๊ว สุดท้ายนี่ดินเหนียวเออครับ <laughs> จูบจูบจูบอ่ะ
อ่ะ
เออ
โอ้ไม่ได้แล้วอันนี้แล้วกัน
ได้ เออ
วันนี้เราได้อยู่กับซังมินแล้วก็เพชรนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์แบบธรรมดาไม่ได้ เพราะว่ามีเกมให้เล่น คิดว่าของที่อยู่ตรงหน้าคืออะไร
น่าจะต้องเอามาใส่นี่แหละครับแต่ไม่รู้ว่าจะโดนใส่ยังไงอะ
เกม เป่ายิ้งฉุบฉันเลือกให้เธอ กติกา ซังมินกับเพชรจะต้องเป่ายิ้งฉุบกัน ผู้ที่ชนะจะมีสิทธิ์เลือกของที่อยู่บนโต๊ะให้อีกฝ่ายใส่ เมื่อเล่นจนครบรอบแล้ว ผู้ที่แพ้มีของที่อยู่บนตัวเยอะที่สุดถือว่าแพ้ไป และจะโดนบทลงโทษ ให้พูดโปรโมทซีรีส์ซังมินดินเหนียวภายใน สามสิบ วิ ห้ามหยุดพูด
อ่า
พร้อมนะ
อ่ะ
โอเคหันหน้าเข้าหากัน
ชุบ
ชุบ
ชู
ชุบ
ชุบ โอ้อันนี้ผมชนะใช่ไหม
ชนะค่ะ
อืม โอ้ครับ ได้ได้ครับ ได้
ได้
โอเคได้
โอเครอบที่สอง
ชุบชูชุบ
โอ้
โอ้
นี่
โน
ใช่เอ้ยสวยมากเอ
อ่า
อสวยมากเออ จุบจุบจุบ
โอ้ โอ้
double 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 จุบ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 โอ้ โอ้ my god
ได้ไหม
ได้ครับได้ครับ ได้ จริงเหรอ
จริงเหรอ
เหรอหนึ่งสองสาม เออขอบคุณครับ
โอ้
ขอบคุณครับ
ชูชูชู
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
โอ้
โอ้อืมโอเคโอเค
อ้าว
เออเออ Miss Korea Miss Miss Thai จูบจูบจูบอ่ะ
โอ้ไม่ได้แล้วอันนี้แล้วกัน
ได้ เออเออโอเคครับทุกคน Now now introduce
เพราะว่าที่ให้ก็อันนี้คือก็แบบอันนี้ดอกไม้ก็สงกรานต์ประเทศไทยครับสับปะรดกันแดดแว่นกันแดดก็ประเทศไทยครับ
อืม
อันนี้มงกุฎก็แบบเป็นที่หนึ่งครับ ที่หนึ่งของผมที่หนึ่งของผม
เลยแต่ถือว่าแพ้ไปนะคะซังมินเนี่ย เราก็ต้องคนแพ้ก็ต้องได้รับบทลงโทษ
นะครับครับ
บทลงโทษก็คือว่า เราจะให้โปรโมทซีรีส์เรื่องนี้ สามสิบวิ
โอ้สามสิบวิ ตอนนี้ตอนนี้ start
one two three
สวัสดีครับผมชื่อซังมินครับซังมินดินเหนียวจะ on air วันที่ยี่สิบเก้านะครับ
ช่องเก้า
ก็ช่องเก้า กดสามสิบนะครับ
วันอาทิตย์
ทุกวันอาทิตย์เวลาห้า
อาทิตย์ ห้าทุ่ม
ทุ่มนะครับทุกคนครับค่ะฟันฝากซังมินดินเหนียวด้วยนะครับทุกคนครับทุกคนครับครับทุกคนทุกคนทุกคนมาครับ
Korea Korea
อะไรนะ
Korea you say Korea
Everyone 안녕하세요. 채널 나인에서 방송됩니다. 많은 관심 부탁드립니다. 감사합니다.
Good good good
Good good good. ดีดีดี
พูดเกาหลีเก่งมาก
อ๋อขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
ผมชื่อซังมินครับ
สวัสดีครับผมเพชรครับรับบทเป็นดินเหนียวครับ
สวัสดีครับผมนายทิติพันธ์รักษาสัตย์เป็นผู้กำกับครับผม
เป็นเกี่ยวกับ เด็กที่อยู่โฮมสเตย์กับแม่สองคนครับแล้วก็จะมีพี่ซังมินแต่จะเป็นเพื่อนกันสมัยเด็กเลยนะครับแต่อยู่แล้ววันหนึ่งก็พี่ซังมินเขากลับประเทศเขาไปครับก็ไม่ได้ไม่ได้บอกสาเหตุแต่ผมอะโตขึ้นแล้วก็จะลืมครับเพราะว่าจะจำไม่ค่อยได้จะนึกหน้าไม่ค่อยออกแต่ว่าแม่จะคอยเล่าให้ฟังเสมอครับว่ามีเด็กเกาหลีคนนึงอะไรอย่างนี้ครับก็ พอเห็นเขากลับมาก็จะแบบอคติในใจนิดนึงครับแต่ก็ แอบชอบครับเพราะก็น่ารักแต่ก็แบบยังอคติอยู่ครับ
แรงบันดาลใจก็คือมาจากซังมินก่อนเลยนะคะเจอซังมินใน TikTok แล้วก็รู้สึกว่าหล่อมากเลยน่ารักมากแถมยังร้องเพลงเพราะอีกเลยอย่างเงี้ยทำไมเขาไม่เป็นพระเอกไปตั้งนานแล้วก็เลยทาบทาม ว่าอยากเล่นซีรีส์วายไหมเพราะเขาบอกว่าอยากเล่น เราก็เลยต้องขึ้นเรื่องตอนนั้นเลยอะค่ะเพื่อที่จะวันรุ่งขึ้นเอาเรื่องนี้ไปเสนอเขาอะไรอย่างเงี้ย
어, 처음부터 저는 에너지를 잘 느끼는 편인데 되게 긍정적으로 이것을 무조건 해야겠다라는 느낌을 먼저 우선적으로 받았고요. 그리고 이 촬영을 할 때 굉장히 힘들 거라는 걸 이미 알고 있었어요. 그래서 오히려 더더욱이 하고 싶었는데 그 이유는 힘든 거일수록 더 어, 그만큼 가치가 있다고 생각하기 때문에 선택했습니다.
คือความยากก่อนที่จะถ่ายทำคือการหาดินเหนียว เพราะว่า เราเป็นค่ายใหม่แล้วก็ไม่มีนักแสดงในสังกัดเลยเราเลยต้องเปิดออดิชั่นดินเหนียวซึ่งเราก็ให้ซังมินมาเลือกดินเหนียวด้วยในวันออดิชั่นเพราะว่าเราอยากให้เขารู้สึกว่า เขาเลือกคนที่เขาจะต้อง love scene หรือว่าเล่นเข้าฉากเป็น พระเอกนายเอกด้วยกันได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะวันออดิชั่นน่ะมันเหลือคนแบบสิบกว่าคนซึ่งพี่รู้สึกว่า กูไม่รอดแน่ๆดินเหนียวคือต้องแบกทั้งเรื่องเพราะว่าเขาต้องช่วยซังมินในการ พูดบทภาษาไทยใช่ไหมก็นั่งนึกในใจว่าไม่เป็นไรเรามาถึงขั้นนี้แล้วล่ะเดี๋ยวฟ้าจะต้องส่งคนที่ใช่ที่สุดมาแล้วพี่ก็ปล่อยให้ไปตามเขาเรียกว่าอะไรเดียชะตาของมันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แฟนคลับก็เลือกซังมินก็น่าจะเลือกซังมินเลือกเพชรใช่ไหมออดิชั่นอ่ะ
ใช่ครับ
อ่า
จำได้ครับ
อ่ามาดามก็เลือก <laughs> เพราะว่าวันนั้นน่ะบนเวทีอ่ะเพชรแบบว่าออร่าจับมากคือไม่เลือกไม่ได้เลยอ่ะ แล้วก็หลังจากนั้นคือเหมือนแบบจากหน้ามือเป็นหลังมือเขากลายเป็นนักแสดงได้ในตั้งแต่ สั่ง action แรกเลยค่ะ
어, 워크샵을 떠나서 먼저 오디션장에 갔을 때 이제 어, 팻이 어, 딘니하고 될 거라고 뭔가 확신을 가졌고 그리고 둘이 호흡이 잘 맞을 거라고 예상을 했었어요. 처음부터.
แล้วเพชรล่ะคะแบบเราเคยเจอเราเคยเห็น TikTok แบบซังมินมาก่อนไหม
เคยเห็นมาครับเคยศึกษาดูอยู่พอตอนที่แบบเริ่ม cast อะไรอย่างเงี้ยครับผมดีใจมากกว่าที่ได้ทำงานเป็น partner ร่วมกับเขาอะไรเงี้ยครับเพราะเขาแบบเหมือนเป็นพี่ชายที่อบอุ่นจริงๆครับ ทุกวันที่เจอกันเขาจะถามผมว่ากินข้าวยังเหนื่อยไหมนอนนอนเยอะไหม
อ่าข้าวขาหมูเอ่อข้าวมันไก่ เอ่อราดหน้า ผัดซีอิ๊ว สุดท้ายนี่ดินเหนียวเออครับ
ดินเหนียวไม่ใช่อาหารนะ
อ่า
แต่อร่อย
อะไร
อร่อย
นิดนึงครับ
แนะนำหมดเลยครับแกล้งด้วยครับเขาเรียกว่าลูกอะไรนะที่มันเปรี้ยวๆอ่ะผมจะบอกเขาว่ามันหวานครับแล้วก็ให้กิน มะมะม่วงหาวมะนาวโห่
จริงเหรอ
ใช่ครับผมก็จะแกล้งครับแต่เขาก็ดันเป็นคนใจดีครับให้เอาไปเด็ดไปแบ่งทีมงานครับผมก็ต้อง ทุกคนก็ต้องช่วยกันครับแล้วก็กินไปพร้อมกันผมก็โดนด้วยผมหลอกเขาว่าหวานเนี่ยผมบอก same same apple
อ่า
เนี่ย
จำจำได้ครับ
จริงๆซังมินอ่ะแทบจะไม่ต้องแนะนำอาหารเลยกินหมดทุกอย่าง you eat everything กินง่ายอยู่ง่ายแล้วก็
อืม
เอาอะไรมาวางตรงหน้าก็อืมจริงๆอร่อยแล้วก็กินกินกิน everything เลยค่ะ <laughs> เพลงความทรงจำ
아, 어, 태국어로 하는 거이 확실히 어려웠고요. 이제 제가 접해보지 않았던 언어다 보니까 평상시에 특히나 더 어렵게 했던 것 같아요. 근데 노래 자체의 멜로디나 어, 이런 가사의 뜻을 잘 이제 이해하고 부르다 보니까 더 이제 잘 부를 수 있게 된 것 같아요.
ความทรงจำของฉันมีเธออยู่ข้างกัน
จริงๆ เพลงที่สองชื่อเพลงบ้านของหัวใจก็จะมีน้องฉัตร X Factor มาร้องนะคะ ซึ่งก็อยู่ใน เอ็ม วี อยู่ละ
เพลงสาม
แต่เพลงที่สามเนี่ยชื่อเพลงว่า
เขาอยู่ที่ไหน
ชื่อเพลงเขาอยู่ที่ไหน ซึ่งก็เป็นเพลงแทนอารมณ์ของดินเหนียว ในเรื่องก็จะเป็นเพลงอะคูสติกเศร้าๆเหงาๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งเพชรเนี่ยก็ไม่เคยร้องเพลงที่ไหนมาก่อนเลย แล้วก็มีทักษะการร้องเพลงที่แบบต้องเรียนเพิ่มเยอะมากนะคะ ก็ใช้เวลาทั้งเรียนร้องแล้วก็เข้าห้องอัดก็ประมาณเกือบหนึ่งเดือนนะคะ แต่ก็ทำออกมาได้ได้ดีค่ะ
เธออยู่ที่ไหน คนที่ฉันเฝ้าคอยเจอ
อ่ะ หลังจากที่ทุกคนดู อี พี หนึ่งไปแล้วใช่ไหมคะ จะเห็นว่า uncut ฉากนวดของเรานั้นดินเหนียว นวดอะไรนะทำไมจะต้องล้วงเข้าไปขนาดนั้นล่ะ
ความลับครับ
อี พี หนึ่ง อี พีหนึ่ง
Yeah
massage massage
ครับ
จุ๊บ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 
ดีมาก
เพราะว่าซังมินเขาชอบเป็นคนไทย massage you love Thai massage
ใช่ครับ
ดินเหนียวนวดดินเหนียวนวดเก่งไหม
จริงๆดีครับ
ก็คืออันนี้มันจะเป็น uncut ที่เราค่อยไต่ระดับ แต่เราไม่ได้โฟกัสที่ uncut อย่างเดียว ความสัมพันธ์ของซังมินดินเหนียวเนี่ยเดี๋ยวมันจะเหมือนรถไฟเหาะตีลังกาเลยค่ะขี้แงะขี้งอนกันอะไรกันบ้างต่างๆ กว่าจะลงเอยกันเนี่ยให้ติดตาม อี พี สองเนี่ยนะคะ ดูซิว่าซังมินจะหายโกรธดินเหนียวหรือเปล่า
ฝากซังมินดินเหนียวด้วยนะครับ วันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคมนี้ที่ช่อง เก้า กด สามสิบ ครับ ทุกวันอาทิตย์เวลา ห้าทุ่มครับผม
ฝากซังมินดินเหนียวด้วยค่ะ
ด้วยนะครับล้างหน้าจุ๊บ
ตั้งแต่ก่อนที่พี่จะบินไปหาซังมินที่เกาหลีอะค่ะเขาลุ้นเลยว่าพี่จะผ่านตมหรือเปล่า เออไปถึงแล้วซังมินจะจะเล่นไหมอะไรอย่างเงี้ยจนกลับมาแล้วแม่จะเลือกดินเหนียวเป็นใครแม่จะเลือกเพชรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะตั้งแต่ day one จนถึงวันนี้ทุกคนอยู่กับเรามาตั้งแต่ต้นแล้วก็ขยายฐานแฟนคลับมากขึ้นเรื่อยๆแล้วก็หวังว่า อี พี หนึ่ง ออนไปจะได้รับผลตอบรับที่ดี ก็ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วย